สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับกับ jukucrush junior สี่อีกแล้วนะครับผม ดูเด็ดเขาโอ้เด็ดเขาเขามาใหม่แล้วครับผม เออเป็นวันหนึ่งสองสี่นะครับผมเขาแซง แซงเด็ดเขามาแล้วนะเดย์เพลย์ก็เหมือนเดิมนะครับผม นี่นี่เป็น อุ้ยอ่าเมมเบอร์ น่าจะเป็นห้องขาย ไม่เติมสต็อกนะ ขายเป็นของ Apple เหรอ ขายควอตขาย Apple นะ แต่ของเหมือนจะยังไม่เติมนะครับ ผมดูท่าแล้ว map มันน่าจะไม่โหลดเหมือนเดิมหรือเปล่าโอเควันนี้เราเริ่มจากเออสีเขียวฟ้าแล้วกันนะ ปลาพับเจนะครับผม คือมีคนนึงบอกว่า เออเขาอยู่ในหมู่บ้านนี้นะ แต่ว่าบ้านเขาอยู่ตรงไหนก็เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะ เขาชื่ออาริเกอร์นะครับผมมาเราไปที่แรกเลยกัน น่าจะทางนี้อ่านี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่อันนี้จะเป็นบ้านของอาริเกอร์อาริเกอร์นะฮะ นี่ไงกำลังทำบ้านใหม่อาริเกอร์นะครับผม อ่า ก็พามาดูแล้วนะ ก็จะเป็นแบบว่ามีกำแพงนะกำแพงค่อนข้างที่จะใหญ่นะ อ๋อ อ๋อเขาเขาชี้ว่าในนี้นะฮะ โอเคฮะ ข้างในนี้มีอะไร เฮ้ย เหมือนจะเป็นถ้ำน้ำบาดาล เอิ่มอะไรสักอย่าง แล้วเขาไม่ลงมาด้วยเหรอ มันพาไปไหนครับเนี่ย เฮ้ย เป็นเหมือนใต้น้ำอะไรมาโผล่เหมืองแร่แบบ <coughs> เหมือนตามล่าหาสมบัติอะไรอย่างงี้ปะ โจรสลัดอะไรอย่างงี้ เออ ที่เขาชอบเอาแบบถังลังอะไรมา อ๋อ สุดเท่ อ๋อแล้วก็ในพับเจเหมือนเขาจะมี บอกว่าอะไรนะซากาตาบอกว่ามันจะมีหลุมหลุมหนึ่งนะ อันนี้ยังไม่เสร็จนะ มันหลุมไหนนะ ก็เหมือนเราเคยลงมาแล้วนะ นะ อันนี้เป็นเหมือนหลุมดำ <laughs> เหมือนจะลึกนะ แต่มันก็ตื้น แต่ใช่ แล้วนี่คือบ้านหรือเปล่า ใหญ่จัด เหมือนเขาจะเตรียมพื้นที่นะฮะทำห้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ มีเลี้ยงแกะ เฮ้ยแต่สวยนะ ดูจากข้างล่างนี่เห็นนะ อันนี้ก็ของใหม่นะ เป็นนกหรือเปล่า <laughs> นี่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  Hello before นะเหมือนจะเป็นแพงนะครับผม มันคือนกหรือมาริเออเหมือนโซนิกเลย <laughs> เออ น่าจะโซนิกนะ มีแบบหางๆมีเม่น ตรงนี้ก็เหมือนจะเฮ้ยตรงนี้ก็เหมือนจะทำเพิ่มแล้วนะครับ เป็นมีเสา มีอะไรเพิ่มขึ้นมานะ เป็นบ้านวิชเยอะๆนะฮะ อันนี้เป็นเอ่อแท็บ F นะฮะ ซึ่ง map มันไม่โหลดอีกแล้วครับท่านผู้ชม ก็ตรงนี้เหมือนจะมี เอ่อ อะไรที่นิดหน่อยนะครับ เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างงี้ป่ะ Minecraft Guide นะ by ที เค นะ น่าจะทดโอเคก็หนึ่งสถานที่
คุงนะฮะ
ในการเริ่มเล่นต้องมีป่านะ ประมาณนี้สองตัดต้นไม้ นะ ปกติสามหาเหมือง เออเขาทำเป็นซีนซีนเนาะ เออ ก็ดีเหมือนกัน โอเค ที่ต่อไปก็จะเป็นบ้านหมอบอสนะฮะ ก็ตรงนี้เหมือนจะมีการวางนะครับทำน่าจะแบบเป็นทำเป็นปูทางเดินอะไรอย่างนี้ละมั้ง โอเค ต่อไปเป็นบ้านชิลอนกับอลิสนะฮะ เอิ่ม เนื่องจาก map มันไม่ค่อยโหลดนะฮะ ก็ทางเจ้าของบ้านมีอะไรจะฝากก็สามารถ comment ไว้ได้นะครับผม พักผ่อนนะฮะ นี่ อันนี้จะเป็น เฮลิคอปเป็นน่าจะใช่แหละน่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับแบบว่าอันนี้เป็นใบพัด น่าจะมีสองข้างนะครับเป็นใบพัดแบบกลมๆสองข้างเหมือนโดรนอะไรพวกเนี้ย แต่น่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์มากกว่านะครับมีห้อยเหมือนเสบียงอะไรมาด้วยน่าจะกำลังทำอยู่นะฮะ ค่อนข้างเท่ ต่อไปจะเป็น ไอนะฮะน่าจะไม่มีอะไรมั้งไซมอนจ้ะอย่าบอกนะเขาทำพื้นที่เพิ่มอีกแล้ว <laughs> ทำไมตัวนี้มันยังเป็นดินแบบดินปกติอยู่ เท่าที่เห็นนะตรงนี้เดี๋ยวเหมือนจะเป็นนี่ตรงนี้สวยมาก เป็นน้ำตกนะที่ตกลงมาแล้วก็เป็นแม่น้ำใหญ่ๆนะซึ่งเรียบมากๆโอ้ my god ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเอ่อดิมเลสอันนี้เขาเหมือนจะติดเรียนนะครับเหมือนจะยังไม่มานะ ไตสองห้าสี่หกเป็นไงบ้าง อันนี้โอ้นี่ต้นไม้ใหม่ใช่ไหม <laughs> ต้นไม้อันใหม่แหละนะโอ้โหเป็นต้นไม้สไตล์ ใหญ่ๆยักษ์ๆนะครับ <laughs> ข้างในไม่รู้เสร็จหรือยังนะไปดูข้างในหน่อย เออ เหมือนจะเพิ่มนะครับเหมือนจะเพิ่มเหมือนจะเพิ่มไปจะเป็นเอ่อ just double นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นของใหม่นะครับผมเหมือนเขาจะเปลี่ยนจากแครอทเป็นข้าวบางส่วนนะฮะ <laughs> อันนี้อันนี้นับไหมนับนับไหมไปจะเป็น head crab นะฮะโอเคก็เหมือนตรงนี้จะเป็นอันใหม่นะของใหม่เฮ้ยตรงนี้คืออะไร เหมือนเคยลงแล้วนะอันนี้เหมือนยังไม่เคยมา โอ้มีเต่า <laughs> น่าจะเป็นคุกเต่านะผมคุกเต่านี่เลี้ยงปลานี่เขามาเพาะพันธุ์ตรงนี้นะ อ๋อแล้วก็ตรงนี้เหมือนจะมีนี่เป็นน้ำตกลงมาด้วย ไปจะเป็น Mary Face นะฮะเหมือนจะไม่มีอะไรนะผมใครมีข้อมูลก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมเราไปดูพี่เชอร์ล็อกกันบ้างนะครับ พี่เชอร์ล็อกกับเรือ สำราญของเขาเนี่ย <laughs> นั่นมันคืออะไรครับท่านผู้ชมนั่นมันคืออะไรครับท่านผู้ชมน่าจะยังไม่เสร็จนะฮะ น่าจะเหมือนเดิมตะวันสิเหมือนจะไม่มีอัปเดตนะผมแบบ <laughs> ข้ามเลยแล้วกันเนาะต่อไปเป็นกันจังนะครับคนนี้มีอัปเดตแน่นอนนะครับผมกันจังเหมือนเขาจะมีเหมือนว่า สถานีรถไฟที่แบบไปไกลมากๆแล้วมีหลายสถานีจัดๆนะครับซึ่งผมก็เรียบเรียงไม่ถูกเหมือนกันนะว่าสถานีไหนไปสถานีไหนนะคือเนี่ยคือเขาจะทำรางเยอะมากนะครับซึ่ง ผมก็ จำไม่ได้แล้วนะว่ามันรางไหนไปทางรางแล้วเนี่ยนี่ก็มีราง <laughs> นะเหมือนเขาจะทำแบบว่าทำแบบโอ้ my god คือผมไม่รู้ว่าทางไหนมันต่อกับทางไหนนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นอีกรางหนึ่งนะครับอันนี้ขึ้นมาข้างบน อ๋อเขาทำไปข้างบนด้วยครับท่านผู้ชมนี่อันนี้เป็นรางใหม่เลย เหมือนแบบรถไฟฟ้าแรงสูงโอ้แล้วนี่บ้านใครเนี่ย ทำไมมันเรืองแสงเนี่ย อันนี้บ้านใคร ห้อง เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง เรือนสวีทสวีทหรือเปล่า อันนี้เป็นร้านกาแฟ ทำไมมันมีร้านอะไรอยู่เต็มภูเขาไปหมด ห้อง เอ็ม ศูนย์ สอง บ้านพักตากอากาศนะครับ เหมือนจะมีบ้านพักตากอากาศเต็มไปหมดนะช่วงนี้ เอ่อ อาจจะเป็นแบบว่าสถานที่พักผ่อนอะไรหรือเปล่าในนี้นะ ก็เนื่องจากแบบมันไม่ค่อยโหลดนะ ผมก็ไม่รู้จะดูยังไงเหมือนกัน <laughs> ก็เดี๋ยวอาจจะไม่รู้ว่าคลิปหน้ามันจะหายหรือยังนะ ก็ลองกันนิดนึงนะครับผมอาจจะดูไม่ครบนะสำหรับคลิปนี้เหมือนนะ โอเค ต่อไปเราจะไปบ้านโปเซโคเฟิร์สจุงนะครับผม เฟิร์สจุงบอกว่าจะทำแผนทำอะไรสักอย่างนะ น่าจะเป็นเมืองหรือปราสาทหรืออะไรสักอย่างนะ ซึ่งนี่หรือเปล่าฐานทัพอะไรของเฟิร์สจุงหรือเปล่า <gasps> โปรเจกต์ใหญ่มาก โปรเจกต์ใหญ่มากแล้วทุกคน เจ้าเจ้า โอ้ my god รอดูคลิปหน้านะครับผมไปไปดูที่ต่อไปดีกว่า ที่ต่อไปก็จะเป็น อ่านี่นี่ไลเตอร์นะฮะ ไม่น่ามีอะไรเพิ่มแล้วมั้ง โอเค เหมือนจะครบแล้วมั้งใช่ไหมเราไปดูข้างล่างบ้างนะผม ข้างล่าง ข้างล่าง เริ่มจากเลโกซังเหมือนเดิม คนนี้เหมือนจะมีงานวาดรูปงานอะไรของเขานะครับผม ก็อาจจะไม่มีอัปเดตหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ น่าจะไม่มีอะไรนะฮะ เออโรเนลี่คาวภูสามเจ็ด มาดูโซนนี้นะ โซนนี้ โซนโมเดิร์นนะ ตรงนี้จะมีบ้านหลักสีใช่หรือไม่ ผม อ่า นี่ไง อ๋อ เหมือนจะตกแต่งข้างในเสร็จแล้วนะฮะ แต่เหมือนจะยังไม่ครบทุกหลังนะ เหมือนบ้านจะเป็นแบบแต่ละธีมเลยนะ แบบอันนี้ธีมแบบว่าเขียวๆ อันนี้จะเป็นธีมแบบฮาโลวีนสีส้ม เฮ้ย มีความเท่ในตัวนะจ๊ะ นี่เป็นไง เฮ้ย ชอบชอบชอบ โซน medieval ก็จะมีแบบว่ากังหันนะ เฮ้ย กังหันนี่สวยมาก คือมันเป็นแบบโค้งๆอ่ะ ดูดิ เออ ใบพัดมันเป็นแบบโค้งๆอ่ะ สวยดี Sucking Rocket นะผม เหมือนจะไม่มีอะไรเพิ่มนะครับ อ่ะ ใต้ดินก็ไม่รวมกัน ใครมีข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม เอ็กทิปเปอร์อันนี้ไม่มีนะครับ ต้องไปอีกบ้านหนึ่งนะ รอ อ่า บานาน่าบอยนะครับ เดอะวินเนอร์เกมนะ บ้านที่อยู่ติดกับ เอ่อ พับเจตรงนี้นะฮะ ยังอยู่ดีนะ บ้านกับ สแคฟฟอร์ดิ้งก็ยังอยู่ดีนะฮะ อ๋อ ยัง ยัง ยังเป็นรูอยู่ <laughs> วันหนึ่งสองสี่นะครับผม เอ่อ ก็ตรงนี้มันจะใหญ่ๆนะครับ เหมือนข้างบนนี้จะสร้างอะไรเนี่ย เฮ้ย เขาทำรถรางเหรอเนี่ย <laughs> น่าใช่ อ๋อ เป็นรถรางที่มีเขานั่งอยู่นะครับ แต่ใหญ่ ใหญ่จัดเลยนะครับ นี่ โอ้โห อย่างเท่ จริงๆ คือแบบยิ่งใหญ่อลังการนะ นี่ก็เป็นทางรถไฟอันยิ่งใหญ่ของเขานะครับ ข้างบนก็มีเขา มีเขาบินมานะครับผม เขาบินไปไหนครับ เขาจะสร้าง เขา เขาจะขยายอาณาเขตพื้นหญ้าไปนะ แต่เป็นพื้นหญ้าที่มันดำๆหน่อยนะ เพราะมันอยู่ในแบบว่าทะเลทรายอะไรอย่างงี้ อันนี้เขาจะทำเป็นเตาเผาอัตโนมัตินะ แบบ first player นะฮะ บ้านนี้ก็ epic ขึ้นนะ เหมือนจะอัปเดตเร็วเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ก่อนนะ นี่เขาทำเพิ่มนะผม เป็นแบบ โอ้โห แบบว่าเหมือนเข้า เข้าแบบวิหารนะ วิหารใต้ดินอะไรอย่างงี้ เขาพัฒนาเร็วมากท่านผู้ชม เขาพัฒนาเร็วมาก จากสัปดาห์ที่แล้วที่ยังไม่มีอะไรเลยนะ โอ้โห สุดยอดนะวันนี้ ยังไม่ได้ก่อสร้าง โอเค ตอนแรกที่ผมเห็นนี่ตรงนี้นะ หัวเขานะ ไม่ใช่แมงมุมนะ เหมือนจะเป็นแมวหรือเปล่า ผมก็ยังดูไม่ออก โอ้ ตรงนี้มีสะพานใหม่ โอ้โห ว้าว ว้าวอีกแล้ว แล้วก็มีบ้านตรงนี้ที่เขากำลังทำอยู่ฮะเน่ อุ๊ย ขอโทษ ต่อไปก็จะเป็นฟันเดย์ อ่ะ ฟันเดย์คนนี้เหมือนจะติดงานเหมือนกันนะครับ ยังไม่ได้ส่งพิกัดมานะ รอไปก่อนนะ ต่อไปเป็นสเปอร์แมนวิชนะครับ เหมือนจะเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ เตรียมพื้นที่อยู่นะคนคนนี้ นี่เหมือนจะสร้างเป็นบ้าน เอ็น พี ซี อะไรสักอย่างนะตรงนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะ รอดูได้นะครับผม กุชิกายนะ คนนี้ก็ทำเยอะเหมือนกัน ก็เป็นคนที่สร้างหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ด้วยตัวเองขึ้นมานะฮะ ตรงนี้มีเหมือนอะไรสักอย่างนะครับ เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะ ฝากกุชิกายมาบอกด้วยนะครับผม ตัวนี้ของใหม่ โอ้ เป็นเหมือนอะไรนะ โต๊ะ อัศวินโต๊ะกลมอะไรแบบนี้ <laughs> ไม่รู้ อันนี้พูดผิดอะไรก็ขอไปด้วยนะ อ๋อ แต่เท่นะ เท่เท่เท่ดูดิ ง้อ อันนี้ก็เป็นสฟิงค์กับพีระมิดของเขานะครับ ข้างในก็เป็นเบียคอนนะฮะ แล้วก็มีเหมือนนี่ หลุมศพฟาโรห์หรือเปล่า อ๋อ มีองครักษ์ อย่างเท่ แล้วก็ตรงนี้เหมือนมีสโตนเฮนจ์นะฮะ สโตนเฮนจ์แน่นอนอันนี้ <laughs> ไม่น่าใช่นะ โอ้โห ก็ดูดีนะ เป็นเมืองทะเลทรายที่ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะ คีนสองพันห้านะผม วันนี้เราต้องไปดูหมู่บ้านเขาให้ได้นะครับ คือผมพลาดมาสองคลิปละจริง เพราะว่า map ไม่โหลด <laughs> ในตรงกลางนี้ก็เหมือนจะมีน้ำพุแล้วก็เส้นทางเพิ่มมานะครับ นี่เหมือนเขาจะแบบทนไม่ไหวแล้วนะฮะ <laughs> ผมหาบ้านก็ไม่เจอสักทีนะฮะ เฮ้ย นาฬิกานี่หว่า เฮ้ย นี่ อันนี้ใช่ไหมที่หมู่บ้านที่เขาบอก น่าจะใช่ปะเออ นี่นะ เป็นหมู่บ้านนะ ชอบนาฬิกามาก ใช่ไหม ใช่ ใช่นะ <laughs> น่าจะใช่แหละมั้ง โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับหมู่บ้านของเขานะครับ ที่เหลือก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับ แล้วแมปมันก็ไม่โหลดอีกแล้วนะ ดูดิ มีบ้านหรือหมู่บ้านนี้ ผมไม่รู้ว่าหมู่บ้านไหน ตอนนี้เริ่มงงไปหมดแล้ว ต่อไปจะเป็นไฮเฟสนะครับ ทางเดินสู่อควาเรียม เขามีข้างล่างด้วย ข้างล่างคืออะไร นี่ โอ้ my god โอเค ข้างล่างเขาเขาจะทำอะไรไม่รู้นะ ใหญ่มากนะ มีทางออกสี่ทางนะผม เวลาเขาขึ้นก็น่าจะขึ้นทางนี้แหละ แล้วก็ออกมาทางนี้ อ๋อ เป็นทางวนรอบๆ อควาเรียมของจริงนะผมอันนี้ ปราสาทของ เอ็กทิเปิลกับสตีฟแอเจอร์นะฮะ ดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง ก็เหมือนจะเหมือนเดิมนะ ไม่รู้ว่าเขาย้ายบ้านหนีผมไปหรือยัง <laughs> นะ แต่ก็ยังเหมือนเดิมนะผม โอเค ไปดูต่อไป บ้านที่แมปไม่โหลดนะผม แป้งแป้ง ก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะ ใครมีข้อมูลสำหรับคนคนนี้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะผม เออ ตัวนี้น่ารักดีนะ เคนชาแนลนะครับ มาอยู่ มาใหม่กับเคน เอ่อ เกมเมอร์แคตตี้นะฮะ ก็เหมือนจะมีบ้านที่ยังไม่เสร็จอยู่นะ แล้วก็ตัวนี้คืออะไรนะ คือบางทีก็จำไม่ได้จริงๆนะ อ่า นี่ไง เป็น home นะครับ ซึ่งลึกลงไป โอ้ เป็นเหมือนแยกห้องห้องนะครับ basement นะครับ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็นฐานอะไรอย่างงี้ปะ ห้องเก็บของนี่แล้วก็มีแบบว่า นี่เป็น bedroom นะ ห้องนอนนะ อ้อ นอนบนล่างเลยนะ หมายถึงเตียงสองชั้นนะครับ แล้วขวานี่มันไปไหน ฟาร์มนะครับ ห้อง ห้องนี้น่าจะเป็นฟาร์มในอนาคตนะ ต่อไปก็ที่สุดท้ายนะครับ บ้านใหม่คิวโซฮาร์ด เหมือนเขาจะเริ่มใหม่กับทุกๆอย่างนะครับผม มีฟาร์ม เริ่มแบบเริ่มแบบเหมือนเพิ่งมาเล่นใหม่อ่ะ มีฟาร์มเหล็ก มีอะไร ฟาร์มซี โอ้ my god เยอะมาก ประมาณนี้นะครับสำหรับคิวโซฮานะ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับบ้านในสัปดาห์นี้นะครับผม จริงๆมันอาจจะมีเพิ่มอาจจะมีเยอะกว่านี้ แต่ว่าผมไปดูไม่ครบนะ เพราะ map มันไม่โหลดนะผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ อาจจะเป็นเพราะคอมผมหรือว่าเป็นเพราะเซิร์ฟก็ไม่รู้เหมือนกัน นะ ก็โอเคไม่เป็นไรนะครับ หวังว่าคราวหน้าอาจจะหายนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย